อันนี้ก็เป็นดอกกระหล่ำเอาต้อยหากุ้ง โอเจอแล้วนี่ เดี๋ยวเอากุ้งไปนึ่งให้คุณลุงจ้ะวันนี้คุณลุงก็จะกินกุ้งนึ่งใส่ผักรวมจ้ะ เดี๋ยวเอามาเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่แช่มันเก่าจ้ะ เป็นพวกขนมปัง นี่จะเป็น แครอทเป็นไอ้ผักรวมจ้ะแต่ก็จะใส่เนยกระเทียมลงไปในนี้จ้ะ จะมีเครื่องเทศนิดหน่อยนึง เดี๋ยวมาปลูกกันนะจ๊ะ นี่จ้ะต่อยกะทินึ่งกุ้งแล้วก็ ผักรวมให้คุณลุงจ้ะ แล้วต่อยก็ได้ตั้งน้ำไว้เลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เอาน้ำใส่หม้อประมาณนี้จ้ะ ต่อยใส่กับแกงหนึ่งด้วยจ้ะเพื่อนๆกี่การไปเอาซึ่งนะ นี่จ้ะกระมังว่างไปเลยจ้ะ เอากุ้งเลี้ยงลงไปจ้ะ เมนูง่ายๆสำหรับคุณลุงเพื่อนๆจ้ะดีต่อสุขภาพด้วยจ้ะ ต่อยใส่ ร้อยเดบูเธอเนาะเป็นเนยกระเทียมจ้ะ ใส่ลงไป พริกไทยจ้ะ อันนี้ก็เป็นเกลือจ้ะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นผักที่อาต้อยซื้อมาแบบผักแช่แข็งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะผักรวมใส่ลงไป นึ่งแบบง่ายๆจ้ะ โรยเกลืออีกนิดนึง ปิดฝาทิ้งไว้จ้ะต่อยกันทีหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะ เพื่อนจ้าต่อยต้องมาทายใส่ใส่เป็นกระดาษฟอยล์จ้ะเพราะว่าคุณลุงหิวมากจ้ะ <laughs> ก็เลยต้องใส่วิธีนี้เอาจ้ะเพราะว่าวิธีนี้ประมาณสิบนาทีก็ได้กินแล้วจ้ะ ปิดฝาจ้ะ เดี๋ยวต่อยกันหนึ่งไปได้หานาทีแหละเพื่อนๆลืมถ่ายคลิปเนาะอีกห้านาทีต่อยก็ติดปิดเตาแล้วด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นี่มือเนี่ยต่อยทำควบสองเมนูเป็นอันนี้ก็เป็นผัดวีแกนเนาะจ้ะเนาะคล้ายๆผัดเจแหละจ้ะเพราะของเจนี่ก็ถือบ่กินต้นหอมบ่กินกระเทียมเนาะถ้าใครกินเจสูตรนี้ใช้ได้เลยจ้ะตัดผักฉุนออกไปจ้ะคือหอมกับกระเทียมเนาะแล้วก็ต้นหอมนี่อันนี้ก็อีกเมนูหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวใกล้จะปิดเตาแล้วจ้ะนี่ของคุณลุงจ้ะเป็นกุ้งนึ่งร้อยในบูเทอร์อาต้อยไม่รู้ว่าคนไทยเขาเรียกอะไรเนาะแต่อาต้อยก็เรียกเนยกระเทียมจ้ะ นึ่งกับดอกกระหล่ำบรอกโคลีแล้วก็ผักรวมไม่หลายอย่างเลยจ้ะอันนี้เมนูของผู้เฒ่าจ้ะ